ไทยนะครับ จากตรงละโวครับ ขยับขึ้นมาก็จะเป็น สีเทพอะที่ ก็จะมีข้อมูลว่า ทางละโวกับ สีเทพเนี่ยก็คือเขาติดต่อกัน มีการติดต่อกัน ทีนี้ตรงสีเทพเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะมี ปางแบบเขมรอยู่ ก็คือตรงนี้ก็เป็นไปได้ว่า กลุ่มเขมรละโวเนี่ย ก็อาจจะขึ้นมาที่สีเทพด้วย ตรงบริเวณของสีเทพนี่คือยังทำการขุดไม่หมดนะครับ ตรงในคูเมืองพื้นที่ สองพัน หกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ไร่เนี่ย ยังมี โบราณสถานอีกอีกจำนวนมากนะครับ ที่ยังไม่ได้ขุด เพราะว่ามันเป็นเรื่องของงบประมาณ ลักษณะของการ สร้าง เมืองโบราณเนี่ย ที่เป็นศาสนสถาน ของสีเทพเนี่ยที่มีการกระจายตัวของโบราณวัตถุจำนวนมากเนี่ยคือมีรูปแบบ ที่เหมือนกับของทาง สมบูรณ์ไพกุกนะครับ ในยุค อาณาจักรเจนละ ซึ่งก็มีการกระจายตัวของโบราณ สถานเนี่ย คล้ายๆกัน ซึ่งตรงนี้มีตรงสมบูรณ์ไฟกุกเนี่ย ในยุคของเจนละเนี่ยมีพื้นที่ของโบราณสถาน ประมาณ ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตร คิดเป็น หนึ่งหมื่น ไร่เลยนะครับ